นี่จ้าได้แล้วไข่เนาะเดี๋ยวยายจะเอากล่องมาจัดใส่ เดี๋ยวยายจะพา เอากล่องมาจัดเนาะตอนนี้ขอไป ขอไปเอ่อทำกับข้าวกินก่อน เดี๋ยวเย็นๆจะออกมาใหม่มารดน้ำผักแล้วก็เดี๋ยวจะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> มาหาเก็บ มาหาเก็บผลไม้ ฝาก ฝากฝรั่ง <laughs> นี่ เนาะเก็บ ลูกแพรอย่างละนิดอย่างละหน่อยเพราะว่าเขายังไม่ได้กลับบ้านหรอกเขาไปต่อไปเที่ยวต่อเนาะ ก็แบบว่าเอาให้แค่ ไปกินในรถนะเนาะ ลูกแพรหน่อย ลูกพรุนหน่อยมะเขือเทศหน่อยเดี๋ยวจะพาเก็บเนาะ ดู ตัวต่อตัวแตนมันมันเจาะ เก็บมันเริ่มมันเริ่มไอ้นั่นแล้วมันเริ่มสุกแล้วดูดิเพื่อนๆแต่ก่อนเยอะแยะ มันร่วงเกือบหมดเลย นี่ข้างบน ยายเขาเก็บคนเดียวได้ข้างบน เห็นไหมเนี่ย แบบนี้มันเจาะ ตัวแตน นี่นี่ดูดิ เห็นไหมเอาไปกิน สุกก่อนก็อย่างนี้แหละ <laughs> สุกก่อนก็โดน โดนแย่งกิน นะ นี่อันนี้อันนี้ อันนี้สวย โอ้ยโอ้ย <laughs> ร่วงตุบร่วงตุบเลย ไม่ได้กินสุกดีหรอกเพื่อนๆไม่ได้กินสุกดีหรอก มันทั้งแมลง มันทั้งแมลงมันทั้งเออสุก แบบว่าขาดน้ำน่ะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเอากระป๋องไปเก็บ อันนี้อันนี้ไว้ผ่ากินเองเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวเอากระป๋องไปเก็บพรุนก่อน เนาะ ไอ้พรุนก็ เน่าไวมากเพื่อนๆเก็บวันเดียวพรุ่งนี้เน่าละไอ้ลูกพรุนน่ะ เน่าเร็ว เนาะ โอ้ยแฟนยายเอาบันไดไปแล้วเพื่อนๆยายว่าจะขึ้นไปเก็บข้างบนแบบว่าให้ เอฟ ซี ดูสักหน่อยเนาะ แฟนยายเอาบันไดไปแล้ว ยายก็เดี๋ยวเอาตะเอาตะกร้อเก็บเอา เน่าเร็วมากเลยเพื่อนๆ <coughs> เน่าเร็วเร็ว นี่ ข้างล่างนะเพื่อนๆเอ้ยเต็มเลย แต่ยายใช้ตะกร้อเก็บเอาเนาะ เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเสร็จก่อนค่อยดูนู่นมันอยู่ข้างบนนู่น นะมันมองไม่เห็นแล้ว มันอยู่ข้างบน ร่วงเกือบหมดแล้ว ปีนไม่ได้ เดี๋ยวเสื้อสวยๆขาด นี่ ไหน อันนี้นี่ นี่จ้าได้แล้วเพื่อนๆเนาะ แล้วยายไม่เก็บเอาเยอะเพราะว่า มันเอาไว้ได้ไม่นานเพื่อนๆวันสองวันก็เริ่มเน่าแล้ว อืม ขนาดมันยังไม่สุกก็คือว่าถ้ามันสุกหมดแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้เนาะแต่ว่านี่มันยังไม่สุก มันยังไม่นิ่มอะนะ มันก็เริ่มนิ่มแล้วแต่เราอยากให้มันนิ่ม ยายเก็บไปไว้ในบ้าน เน่า วันนี้ยังเอามา เททิ้งให้แกะกินเลยเพื่อนๆ โอ้ยยายนึกว่าน้อย เกือบเต็มกระป๋องเลย ใส่เอาไปไม่หมดหรอกเนี่ย มาถามเขาก่อน จะเอาไปหมดเนี่ยอันนี้มันแตก ไปกินตอนนี้แหละ อู้ได้สเต็มกระป๋องเลย ป่ะเดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศอีกหกโมงแล้วมัวแต่ไปโม้ไลฟ์สดอยู่ <laughs> หกโมงแล้ว นี่พวกนี้ถ้าจะกินก็กินได้นี่ นะ ไป ไปเก็บมะเขือเทศแล้วก็เดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้วเพื่อนๆ หกโมงนะ หกโมงดูยังร้อนอยู่เลย แดดจ้า แต่เดี๋ยวนี้มืดไว้นะเพื่อนๆสามทุ่มมืดแล้วนะ เดี๋ยววันไหนอากาศดีๆอยากจะถ่ายให้ดูสามทุ่มก็มืดแล้วเดี๋ยวนี้ มันเริ่มมืดมันเริ่มมืดเร็วแล้วเนาะ ไปทีนี้ก็ จะมาเก็บมะเขือเทศนะคะ ยายก็จะเอาแบบ อันอันดีๆอันที่ของเรานะอันอร่อยๆไปฝากเขานะ อันที่ว่าไม่อร่อยเอาไว้เอง มะเขือเทศกินอยู่แล้วแหละฝรั่ง อ้าวเพื่อนๆเอ้ยนี่ อันนี้มันมันเก็บได้นี่นะ ดูดิยายเพิ่งเห็นวันนั้นเองนี่ เดี๋ยวยายจะเอาเอาให้ดูอันนี้มันหักได้นี่นา ฮะ ยายกำลังพูดอยู่มันไม่เหมือนกันปลูกมะเขือเทศมาตั้งนานเพิ่งรู้ อันนี้มันหักได้นะนี่ มาอันนี้มันคนละอย่างกันเห็นไหมยายเอ้าอันนี้ก็หักได้นี่นา นี่เฮ้ย <laughs> นี่อันนี้หักไม่ได้สองสองสายพันธุ์นี้ดูดิยายปลูกมะเขือเทศมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้เนี่ยมันไม่มีที่หักเห็นไหมเนี่ยมันมาตรงเลยเนี่ยเห็นไหมมันมาตรงเลย มันไม่มีที่ให้หัก โอ้สองสายพันธุ์สองต้นนี้มัน พันธุ์เดียวกัน <laughs> วันนั้นยายเห็นต้นนี้นึกว่าอันอื่นมันเหมือนกันหมดมันไม่เหมือนนี่นานี่มันมีที่ให้เราหักนี่เห็นไหม แต่ตรงนี้มันไอ้นี้มันไม่มีนี่ ต้องต้องเด็ดเอาต้องใช้อะไรตัดเอาเห็นไหมสังเกตไหม นี่อันนี้เบลอเลย ลูกนี่นี่โอ้โห โอ้ยนี่อันนี้ก็ โอ้โห อันนี้ก็โอ้โห ไป อันนี้อีกอันหนึ่ง นี่เดี๋ยวยายจะให้ดูนี่ แดดเผาดูแดดเผานี่ แดดมันเผา มันร้อนเกิน ไปนี่ เห็นไหม นี่เห็นไหมล่ะเพื่อนๆของฝาก เดี๋ยวไปเก็บไข่ <laughs> เดี๋ยวยายไม่ได้เก็บให้ดูเด้อไข่มันไข่มันไปไข่ตรงที่โอ้ยต้องต่ออะไรไปกวาดเอาเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูมันไปไข่ที่ใหม่ <laughs> มันไปไข่ที่ใหม่ เนาะนี่ ดูเพื่อนๆนู่น นู่นไปไข่อยู่นู่น <laughs> โอ้ยทำยังไงยายจะเก็บได้ต้องเข้าไปไม่เข้าเด้อเดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวเอาคราดเอาเดี๋ยวเอาคราดลากเอา นี่จ้าได้แล้วไข่เนาะเดี๋ยวยายจะเอากล่องมาจัดใส่ เดี๋ยวยายจะพา เอากล่องมาจัดเนาะตอนนี้ขอไป ขอไปเอ่อทำกับข้าวกินก่อน เดี๋ยวเย็นๆจะออกมาใหม่มารดน้ำผักแล้วก็เดี๋ยวจะ มาเอาใส่กล่อง เนาะ ไปทำกับข้าวกินก่อนเอาไว้อย่างนี้ก่อน โอ้ยนี่ห่อน้ำจิ้มปลาร้ามาก็ยังไม่ได้กินเลยเพื่อนๆ <laughs> กินตอนไลฟ์สดแล้วเพื่อนๆตอนไลฟ์สดกิน นิดหน่อย อันนี้มันที่แตกๆเดี๋ยวจะเอาไปกินอันที่แตกๆอันนี้ไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวไปเอากล่องก่อนเนาะ ยายจะมารดน้ำผักแล้วก็เอากล่องมา ปิดไว้ก่อน อันนี้กลัว อะไรมาลากเอาไปกิน อันนั้นผลไม้มันไม่กินหรอกเผื่อมันกินไข่ เนาะ ไป เดี๋ยวไปเอากล่องมาใส่กันนี่ นี่นะคะเพื่อนๆสองทุ่มแล้วกินข้าวอิ่ม รดน้ำผักเสร็จแล้ว เอ้ยกินข้าวอิ่มยายจะมารดน้ำผักยายก็เลยมาเอา ผลไม้ใส่กล่องเลย นะคะ นี่ เดี๋ยวเอาจัดใส่กล่องก่อนนะ เดี๋ยวยายจะไปรดน้ำผัก สองทุ่มแล้วมืดเหมือนฝนจะตกวันนี้ นี่ให้ดูบรรยากาศตอนสองทุ่มดู นู่น มันมันเหมือนฝนจะตกนะเพื่อนๆนะ นี่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ใส่ไม่หมดนี่ ไข่ยายยังไม่รู้ก่อนนะว่าจะให้ไปหรือเปล่าเพราะว่ามัน ใส่ไม่ได้เนาะ เออดูก่อน หรือว่าจะใส่เดี๋ยวไปดูที่บ้านเพราะมันมีสีฟองเองถ้าให้ไปก็ไม่ใช่สีฟองหรอก เป็นสิบ เออเดี๋ยวจะบางทีก็เอา ไอ้นี้ออกแล้วก็เอามาวางไข่แถวนี้แถวนี้เนาะแต่ต้องไปเอาในบ้านไข่เนาะจ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายจะรดน้ำผักก่อนเนี่ยเอามาวางทำเนี้ยไข่นะ เดี๋ยวยายจะทำให้ดูนะ ถ้าเกิดเราให้ไข่เข้าไปก็ เอาอันนี้ออก แล้วก็เอาไข่ใส่ นี่ให้มันสวยงามเนาะ ดูก่อนดูก่อน เนาะ ยังไม่รู้ก่อน ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ